สวัสดีครับส่วนมูลพระกิ่งนี้ที่ด้าน68เป็นคร้ที่57ประวจําวันที่26มิถุนายน2568วัดนี้วันี่มิถุนายน2 5 8เป็นวัน57ข้าวจ้าวณวิลัพชัยมหาวยายสวนสัพว์ภูทรจุฬิรและมูลต่างๆูว่าการกะทรวันธรรมวชาสัรฆลชาและอาจารย์บูชาแต่ครูบาอาจารย์ท่าไหายขอจีอาพ่อชักงตท้งน่ามีสังเกการมีสบาเจริจ สามารสัญญุทกต้องการมีการบรรจันักบวชในเมสระหกพระราตนรนมังสาสุขปฏิปันโนพระรัตนวัสุขสุขสงฆ์มีวันที่สองวันที่ชาติด้ในวินาทสามารถสัญญุทธสุธีรปฏิพ่อภู้บงรานิยานิสารานิหิจัดทิสตินวัชวันทรกังจังหวังสังฆสารณักตโงูเชนอัตนะตยังรรมังสระจารามิสุขินาที่สามวันทสองจุนดา สมันตาจักรมาเลศุตระาตฉุปติมาตาสทธัมมะมุนีราชัสสังนันตุัตว์มุขตังสีชาเมโตเตศรัสิทธะเตจันตพิเควิมานิทีเรัตเถจกาเมตตุวะนาคเนเคมียวะผุงภเเตภูมมาจะยังตทวาชลธาวิสเมยักขะัมพราคาติคุคาสัิเกยังมิรวาจงสัตมเมงสันันตธรมสมนาคารวย Let's เจ็ดยมสวรรคติพะปนามะคาถาพุทธังนั้นีรัตนพุทธะเซรัติจิตตังนั้นีรัตนพุทธะปิสุทธิสาระสักนั้นีรัตนบุตสุสีละทิฏฐีนังนั้ิีรัติฆะปะนังปะนังไปยวอมังสัมมาสมมติตริตางวัตถุวิเศษสัพพุตังอิโยญาทิฏฐะนัตโยภาปัสสะปะปังอสุวิฏฐตยังอิดิตัตเทวยะวะตัมติทันติอีกังวินาตติตังเรสมะสัมภะนี้นะ โลกีกัตาจิตฉะจีเรนจักพุตังคมานวิทยาภิขุทัสสังติ็ยุหิปันธิปาชนะอหิวิชนญาุปัณกะิกจิตกัทาชุปะรัะนิยังเกศันจิสุทธะวิตังนกายะตายะนามหิเวะชนะตายะสุวิสุตังปิสมุปัสตังมณสีสุทัศสาทฐนังปุญญทิกานะมัสมุตตะมะคุณะมุมังทุขะมุจนะุขสารนังกตานัง พูชาลัยเถรุปะรัตนภิภูชเนยานิธานะสัจคิริยายิปะนิสัตแก๊ถังสัมมากิเลสมะละโศภะนาเศธยาจาสะมุขิอัฏัะมุสะเริุปะเสวนิยังปาเนีิจาริสารนังธรรมะยวิวัตสัมมากิตังติรัตนังระติรัตนังสารนังสังขะละตินที่วังคณะเอสุกสมัสมานาภูเชมจาริสัสนังสุ ปักษานะจิตตาตัฐานุาริจักริยาสุภาราาจภูมินาตถฐาสุกัดเตนะชุกีพุธเวนิชิชนาตัสสจัดสัภาพิสุวติปุตโยเจธรรมะวินายมีประมาณุโตโลกุตระพิสมัยโยมิยสุโสโคชังตโสภปนิสัยยะจายยะอนยมปิุตตุวัตุเตยปฏิิโตปัตตานาการุปุที่แปดน้การสุทีทา ยจักมาโมมราประกัโมสามวัพุโธสกโฐยุโตมารัสสะาสามิโมแตยังโตปาเบสิกีมังชาตำเิื่อยังทุกทางวระรังตงเสระสารมาไม่มีลกะสานนั่จะมิายังทันจักันเสสเรชยัสสิกขตสตระยามฉมิดานสเมโตขโมยโชโยวิญญาัสสะสัพพุเกษตโลกกรสาวิสุทธมารรวิญญาณิโมธรรมะทสัตถาริสตาวะสันติกสติโังระรังตงเสสารมามโมหับปั ฮางปุปสัมตหารตระเรชาตเที <habitude> ่ with with <user öst> ิตุสัพพันตรายาจินาสนตุสัพมัตเสนาสุทานุโยโลกัสสัปปะปภปกิเลสะาเชตาสันโตสัจยังสันติมิโยชิโกจักสวาคาตักขมังวิธิกตักรุติสังฆรันต์ศีรษานามานิพทันุธสามารถสีลักทิพิงตรเตร็ดชาตาีเดชที่ยศศิษส์พิโตรุสัพพันตรายาจักรวินาสินิปส ว่ามีสุพรรณีนางสันติยาภูธวารสนติสุทิหารติเจติดาวุฒิสมิทธวันนี้มหาตาที่ขุดสังขีนางสถิติปจักรภัติภิพิตรภูสติภิสัพพีมีพระองค์เตมีทักษิณจะโอกาสพระพุทธมีพตาเอ็มมีนาสนิปฏิดาวุฒิท้าทบันตังพัฒนายาธิสัมคันธ์จารย์ตาลภูธุคุณนางสุภาวัสกายนางเทวานันท์เอกาภูศีก็ยังพบพระวารสสันติสุทิหารติเจติดาวัฒิสมิทน์มณฑลวันนี้มหาตาที่ขุดสังขีนางสถิติปจักรภัติภิพิตรภูสันต ปฏิทารโหติวัดมังกรทุสนาจักถึงสำคัญจะเยโมนะไม่ยังตีเนะพระควาเดนปสังฆะเมญามาปัดสังฆะมิตวาเพระว่าตัวสัตว์เกี่ับเจตการพระเสยมาติอัตตโกตาทิวตาสรียถาปินาเมขวาปิโสสมชิตังวาอาหารปัสสาระยปัสสาวะตังวาอาหารสามิชยะปีวะมีวัตสุเาวาเสสุเทเมสุอัตรหิตาเพราะโตตัวโตตัวัวสุอัตตโกตาทิวตาพระควาตังอธิวาทิละวาเอ็นตัดมังกัลทสุเอ็นตัดมังทรกัลทัโขเอกาทิวตา นัตหที่ม oui, um ีวัตถายาสมาราอังคตมรามิขดังธรรมะสมันา้นตายเะาอัปราชกิจสงคันติอัตคระปราธกิวาพรงสาริกิมังคธภาสิตัตรักที่คสมารัาสุจิตังมัตโรสูังมังสุสารติว่านิทานิขายิวายนิกานิระรติปันทีสาบิอัตคอปราชกิจาพรสาริกิมังคาธภาสิชิตวัีรังชิตวะปาลีขาขีรังโหัจักมามิชา่งจากรันติสุทาวิภราจะกมปตาสุนตาสุสูนาคาติ โออัปราทตุตาพุทธองค์สันติเมังคาถึงน้ภาสีฤกษกจิตทางสากตาสีนัเพีสันติปลายะพุีปะหายะมานุสันติอว่ากายปริกูเรสันติติอรหัวพระควาทิขูอาันโตสีเยืุีนทิเบตภาสุโกัดางสุติวตเยืนุนสันติตังหุนติ ตถาคต่งศาสนายง้ศสังขันจากเตกเติเทพิเวสุเตีตัมาทนาอธรัมตองสามารถคาเตสัมปีปะตาแังเอตระระมัยวะทวตาสันิปตาเหมนสงเสรยถาปิไม่ห่งเอตาระหิเยติเทพิเวสุมสัมปอนาตัปมาทะนาอธรต้องสามารถคาเตสัมปะตาในเอตระประมาเยวะทวตาสันิปเทตาผมสัมปีญาตถาปิไม่อย่งเอตาระหิอาจิคิสามิพิสมิเทวกายานังะมามิขิตายิสานิพิสเวเทวกายานังะมามิเทจิสานิพิสมิเทวกายัง ดังศาสนาทุกทารมณสิกาธนวักราศีสามีติเอวัตพิตีพันเตติโอเตติโอข้าโตกระจัดสงุนพระขวานอตศะโมจ่าศีงกัดมนุษย์ัศมิยะธรรมภูมาภัสสิตาเยสิตายิริขํพทังปกิตตาสมัยตาบุตรีลวสานนาลมาหังสาริสังขโทโธทาตักมนาซาสุทาวิปักสันนัมนาวิราชิโยปัญจเสนียระวาเนกัปรียวเสนัดโตอมติสัทหา สามกีสามันาติีวากายาจังตาเตวิชาณครพิโอเตจักตปมาตุุตวทธศาสเสมัคตนัอุสาทัอเปสัตตุาสัสัตตสัตังอกสานังอุนาัอเปนัตตุที่สตตาอุนจงสัพนนอวัจวันัมาตโตอมิสาสา, been, สาวสามนตีวกายาทีจังาเตวิชาคริโอเยอหิติสามินั สตารสสาวยะขาพุ่มาทางทวัที่มันโตสติมันตวันนวันโเนยโนมทัมมาดาิจมี่คุขนังสุสสสสิดึงมะนาชฉะสหสสาเหมัาทหานาตะวันีโหนที่มันติมันโตวันนัวันโตเนยโนมุทัมมาดาพิจมี่คุขนังสุิดึงมะนังสตากิตาสิทธสายะขาทางตะวันที่หนที่มันติมันโตวันนวันโตเนยโนมทัมมาดาพิจมี่คุขนังสุิดึมะนัอิจึงเป็นสุรัสสาิทธิ์นายเหันมังคาย าิาปับัยกานาลาตวันิโรอทีิมันตสติกันตวันนมนตยาสนโมกมนวิรมรังผมไม่ลงราชัให้โกมิคุณลักษณะนิเวศนังที่เังสัตสัตาักานาลีวิากติมไม่งาชักให้โกสุตาคับวันังได้จามีสัมมาชาตาอภูิสติคันทัพนากาที่ติมหาชัยในสมัยสองกุฎาดีจะสองข้าวโมงได้รับอากาศตายอิทาิมันสติกันตัวะันนั่ามั ปริตัสสภ้าวุ่นยนตามุทมารที่มันโทรงที่มันทงวันละวันทนงที่มันทรโมธาบนาที่ดำมนที่ขุนังทรงปิมวนังปัจิตังจากที่สัมมาชากิรุปปะปิตัสสภิตนาขันติวัติปิมาราชายุสัตตุปุตตาปิตัสสะภะโวุ่นยนตบามาทัยที่มันทรงทีมันทงวันละมันทรงสี่มันโมทาบนาที่ดำมีที่ขุนังทรงปิมวนาปุตตราชกิริสัมมาชากิรุปปะปิตัสสภิต กินท่านามามากมากิที่มันโตจิตมันโตกันล้วี้ักรีนง่ามาหาพิการีขนน้สิปมันน้ำรมาที่สัญแตาวชีวินนมีน้โคปัจจัยนรู้แอวุยากระทสาคัญตามนี้นะสมตาองิาธธรรมลาารวะนิยมจักเวว่าวายแต่ภาษาอางวจากราสถาบันวิทเ์ศาสตรูจักรวาทาสตร์จักราทานตรกรมาลวิยรจักราิทารจักรวาิย์าร จ้าปัญสิโพว่ารู้ชยวัจจสาเอติจาเยราฉลันตาสาปฏิปิทมนาที่ะมนาสิิมณัาคูณาภาษานาคาวสาลัสขัตติราชากรพราสัตตะอาภูไปยัคขาสัะปิกิยมัฐตารัตาคุณะายัสตโนเอรามโนมหานาโถบ้านคาสนีปิมนันรัาดาทิสาสาปริิทขาพทีชาปปิกิชิตาขุนฤไหยะสาเตวนามัชชะตาสิตราสปนาอิติเตสรม พระยันตานาคาราชานมาสีสุปันนตองเขมามังกาสีสุปันนาคีวันชายหิตป so ัจจกวะไทนัญตานาคาสุป <pper> ันาสารามังกาสุตรัง <sac> ช <gravity> ิตาวชิระหะเทนะสังคึเรอสราจิตาพัตตโรวัตวัติเตอธิมันโตยะสุตคารักัญชามาติสมาอสุราธานุเรคาสาวิปัจจิตติสุติติจัปปะนานาโทนมุจิสหัสสังขันจัปพริตานังสังติเวรุจนามากาสนาตวะพิเศษานาหกพัทธนุปาทนมสมาธิฐานิทัตภณเทพิภณสุตติมวาน องโจเทวาบัตตีจากมโชวายุตภะทีมีวัฒนาวรรณะเทวาสมโมจากยัสสสาสหะเมตตาวุณาการิกาคือเทวะวิสติโนทาเสเต็ายาสัพเพนะมตาวิสิโนที่มันเป็ิมันนมันัิติโนมะะมันาอิการิกวาวนวนังเวทูจเทวาสาลีจะ อสมาจัทุเวยามาจันทสูป,ปะนิสาเทวาจันทามาคูปุรคิตาสุริยสูป,ปะนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานาัตานิปุรคิตวาวาคูมันทะวราหากาวาสุนังวาสภูเสโทสโกูปาคัปุรินทโททะเสตยทสทากายาสเพนะนตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะส,ะสัสนโมโทมทัมนาอภิกรรมุพิขูนางสปติมณัง อถาคูสาภูเทวาชละมคิสิคาริวะอริตกาจโรชาจะกุมาปุภะนิพาสิโนวุรณาสหทำมาจัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะลุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัศเสเตทศธากยาสเพนะนัตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโมโมทรมนาอภิกรรมู พิขุนังสมติงวนณังสมานามหาสมานามามนุสามานุสุตมาคิธาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูศิกาอาาคูภาริยเทวาเยจะโลหิตตวาสินโนปรารคามหาปรารคาอาคูเทวายะส,สัสโนทัศเสเตทัศตากกยาสเพนานัตตวานิโนโอ,อิทิมัโตชุติมัโตวันัวันโตยะสัสโนมุทธมานะพิกามุพิขุนังสมติงวนณังสุกาตุลุขาอรุณาอาคูเวทะรสาสังหะโอทาตักขธยหาปาโมขานอคูเทวาวิจักขนา สัตานัตตาหารกชานิสกาจากยะสัสนงค์ฐานไยังอาคาปชูโนโดยที่สาวุทธุสติทัศเสตสักสาตายาสัมมินาณตะมานิโมที่มังคุสุติปังโตวันนัตมังยะสัสนงค์โมทัศมนาจามุนังนังสุเมติงวะนังเขนิยาตุสิตายามาคัตตาจากยะสัสนงค์สัมพิทกาลานาเสตหาสุติปามาจากอังสวานีมานุรัติมโหอานุปัฏฐานปุปะระนิมิตาทัศเสตสักตาตยาสัมมินาณตะมานิโมจิที่มันคุสุติปังโตวันนัตมังคุยะสัสนางค์โมทัศมนาทว่ทำ ส er death, the the ัพเทวีธีวะอิจายาสัพเทรานตตะวันนิโนนามัวะเยนะอาคันถึงเยจันเยสัตติศาสหะปารุทธาชาติมัคคีรังโูขันตินะมนาสวังทัศเถโมฆะกรานาธังจันเพงวะอสิตาติอังสุขะมาปรมาภูจักุตตาอิทธิมาตุสหะสนาตบารงติสงฆ์จักสงฆ์าัสสิติมนังสหัสละธรรมะโลคานังมหาธรรมาปิปปิปิภูปะปัญโนภิติมันโตพิสมะายโยยะสัะโสทัสเสศขะอิสระภู ปัจเจกวัตสวัตติโนเตสัญจัตมัชโตอาคาหะริโตปริวาริโตเตสัรสังเทยพิจันเตสินเทเทเวสอมตะมาราเสนาทุจามิปัสสังกนัคขัสสะมันทียังอิทธะนัคขัสสะอมตะมาทินัคธัมทะมัถุโมสมันตาไหลไปธรรมาวุ่นทิฏฐานุชินังอิติตักขัมหาเสโนกันนหะเสนาตังเตเสนิปานิมาตระมังหะจักสรังกตะวันเนรวังเยถาอุสโกเนโกตะไรยันโตสวิชุโกตตถาโสดปฏิธาวติสังคุตหัวสยังเส นจากสัพพพบุยยาอวัตปจวุันรัชมาตัตวองอมัติยิสขาสาวาจีสัจเนระตมาลัสเสนาพิกันตาเตวิชารัคขีตุโมตจักราตัพธรรมุลุุตวะพุทธศาสนาวีตะราเคศิปะพรมุเนสังมุังติิจธยุสัพเพวิชิตาสัพฆามพยาติตายสสสโนโมทังตสหกูเตหิสาวาราตเชนีชิตา